โดนครับผม โดนได้ นะ ได้ ครับนานะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับผม วันนี้ช่วงเย็นครับผมก็จะพามาตีปลาช่อนครับ ลองดูครับ ก็เหยื่อที่ใช้นี่ครับ เป็นเหยื่อยางครับสีเมเลมอนครับ แล้วก็เป็นคันไบสัน แล้วก็เป็นลอกคิโมโน่ครับผม เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ว่า ช่วงเย็นนี้ประมาณ1 ชั่วโมงครับผมจะได้แต้มเปล่าครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ว่าจะมีมากัดหรือไม่กัดครับ เดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ยกัดกัด
อุ้ยกัดแล้ว
กัดโอ้โห
กัดแล้ว
โอ้โหยังใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห FC ครับเมื่อกี้อย่างใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวลุ้นต่อครับ พอหันกล้องมาไม่กัด โอ้ยอด โอ้ยอด โอ้โห น่าจะเป็นตัวเล็กครับ ตบ ไปน้ำเป็นคลื่นเลยพวกมึง
อืม ไม่ทุกจ้ะ
ตาม
โอ้โห
โอ้ย เห็นไหมครับ โอ้ ตรงนี้แม่ง โอ้โหลงหมดเลย กัดดีกว่าใน ล้างเมื่อกี้อีกอะล้างเมื่อกี้นากัดไม่กัด มีหลังเมื่อกี้นะกัดไม่กัดหลังในอ่ะ แต่อันนี้นะกัด กัดแล้วโอ้กัดอีกแล้ว อุ้ยกัดอีกแล้ว โอ้ปลาตัวเล็กว่ะ กัดไม่อยู่อ่ะ ไม่อุ้ย นี่ครับโดนครับผม
โอ้โห
นี่ครับโดนจนได้ครับ นี่ครับ FC โดนจนได้ครับผม นี่ครับผม อุ้ยร่วง นี่ครับ เป็นปลาช่อนไซส์งามๆเลยครับ นี่ครับ กับเหยื่อยากบยางนี่ครับผม
กับยางสีส้ม
นี่ครับ สวยนะครับ กัดตั้งหลายทีเอากัดอีกแล้วกัดโอ้โหกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว โอ้ลงปั๊บกัดปุ๊บเลยครับผม กัดอีกแล้ว ลงไหมตับเลยนะ
เออตบเลยอะ
เนี่ยตรงนี้กัดบ่อย มันขึ้นเนินแน่เลย นั่นนะโอ้ยโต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 ว้า
โอ้โหย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เห็นไหมครับเมื่อกี้กัดตัวใหญ่ครับผม
เออ
ซ้ำซ้ำ นี่ต้องซ้ำ โอ้ ไหนวะ ตัวโตเว้ยเมื่อกี้ โตเว้ย ไหนวะ น้ำปลามขึ้นมาบนปูนนะ เฮ้ย
โอ้ยหลุดไปแล้ว
โอ้โห โดดอีกแล้ว โอ้ โดดอีกแล้วครับผม อุ้ย
อุ้ย
อ๋อไม่ขาย เฮ้ย กัดดีจังวะ แม่เหยื่อบุญเลิศนี่แน่นอนจริง อุ้ยกัดอีกแล้ว โอ้โหกัดแหลกกัดลานอุ้ยกัดอีกแล้ว มันทำไมกัดไม่อยู่วะ ตัว กัดจิ๊บเป่งเลย กัดไม่อยู่วะเอ้ย ตบ โอ้กัดมันดีว่ะ แหมันไม่มาทอด แต่แหมันมาทอดไม่ได้ตกแล้วเนี่ยนี่หมด หนีหมดไปแล้ว โอ้ สวยตรงเนี้ย ตบ กัด กัดเลย ไม่กัด นี่ตัวใหญ่ตรงนี้หายไปไหนแล้ว
อืม
โอ้ชิบหายขึ้นค้างบนเลย แล้วก็จะเข้าช่อง ตุ้ม แล้วกัดตุ้ม นั่นไง
อุ้ย
นี่ไงเล่าโดน
นี่ไง ได้ไหม
โดน
ได้สิคะ
<laughs> โดน โดนโอ้ไปช่างเจ้าครับผม นี่ครับ
ไซส์เก่า
เอาหลุดอีกแล้ว
โอ้ยหลุด
นี่ครับ เป็นปลาช่อนจอครับไซส์ จะจอครับตัวน้อยครับ ก็ กัดดีอยู่ครับเดี๋ยวผมจะลองอีกสักทีครับเพราะยังไม่มืดครับ นี่ครับ กดปิด ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไปก่อนครับ มันมืดแล้วครับหมดเวลาครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม